สวัสดีค่ะ ช่องเกษตรรู้เรื่องนะคะ วันนี้ก็พามาดูแปลงตำลึงนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือเก็บไปบ้างแล้วเนาะนี่ อันนี้เก็บไปบ้างแล้ว ก็ร่วมเดือนแล้วนะที่ปลูกมานะคะ ที่ให้ขึ้นค้างแบบนี้ นะ ตอนนี้ก็ช่วงเวลาแบบเย็นมากแล้วแสงอาจจะน้อยนิดนึง อันนี้เขาแตกขึ้นมาใหม่แล้ว นะคะนี่ แต่ว่าจะบอกถึง การเลือกคัดพันธุ์นะคะ อันนี้คือ เรา คัดมาจากเม็ดนะคะ เราเก็บมาจากต้นที่ เป็นแบบเต็มใบเนาะนี่ค่ะ เต็มใบแบบนี้ แต่ผลปรากฏว่านะคะ คือเราเก็บมาจาก ต้นนี้ก็จริงอะเม็ดจากต้นที่เต็มใบก็จริง แต่ทีนี้ว่าด้วยความที่เขามีดอกนะ ก็อาจจะมีการผสมเกสรของผึ้งนะคะ ทำให้เกิดใบแบบนี้ขึ้นมา นี่มีพันหนึ่งปนเข้ามา ตอนนี้ในแปลงก็มีพันนี้เต็มเลย อันนี้คือใบเขาจะถามว่ารับประทานได้ไหมขายได้ไหมขายได้รับประทานได้ค่ะ แต่ว่า ถ้าเรื่องน้ำหนักเนี่ยจะสู้ใบเต็มอย่างนี้ไม่ได้ ความสวยแล้วก็ใบเต็มอย่างนี้ จะน้ำหนักดีกว่าสวยกว่าแล้วก็น่าทานกว่านะคะพันนี้มันจะเป็นแบบ เนี่ยค่ะ ก็จะมีความเว้าความอะไรเข้าไปลึก นะคะ แต่คนก็แบบ คือเห็นใบเต็มก็น่าทานกว่าอะไรเงี้ยแต่เราก็เก็บปนไปได้ค่ะ สังเกตได้นะคะ ว่าเรายิ่งเก็บมันก็ยิ่งแตก ถ้าเราให้น้ำดีปุ๋ยดีก็จะแตกดีค่ะนี่ค่ะ ยอด อ่อนเต็มเลยค่ะ การคัดเลือกพันธุ์ของเรานั้นยังไม่นิ่ง ก็แสดงว่าเดี๋ยวงวดหน้าคงจะ <coughs> สรุปแล้ว การตอบรับของลูกค้าดีมากๆนะคะ ดีมากๆค่ะ ฉะนั้นเดี๋ยวจะขยายแปลงเพิ่ม จะขยายแปลงเพิ่ม แต่คราวหน้าเนี่ย เราจะใช้เถาของเขานี่ค่ะ ใช้เถาแก่แบบนี้เลย เอาใช้เถาแบบเนี้ยจิ้ม ไปในหลุมเลย หรือไม่ก็ จิ้มใส่ ที่ถุงเพาะหรือว่ากระถางน้อยๆก่อนนะคะ แล้วก็เอาค่อยพอเขาแตกรากดีแตกยอดขึ้นมาแล้ว ก็เดี๋ยวค่อยเอามาลงแปลงปลูกนะ เดี๋ยวจะใช้ก้านแบบนี้แทนละ เพื่อให้ได้พันธุ์ที่นิ่งขึ้น ใช้เม็ดพันธุ์ไม่นิ่งค่ะ นี่ให้พันธุ์ที่นิ่งขึ้น แบบเอาใบเฉพาะใบเต็มแบบนี้ แล้วจะพบปัญหาอีกอย่างนึงคือว่าเขาเริ่มเป็นพวกโรคใบจุดนี่ค่ะ ตำลึงเขาชอบเป็นนะใบจุด แล้วก็เป็นราแป้ง แต่ ที่แปลงเราตอนนี้ราแป้งยังไม่พบนะ เพราะว่าเราก็ฉีดยาไว้อะไรอย่างนี้ค่ะ อันนี้มันเกิดกับความชื้นด้วยค่ะ เนี่ยค่ะโรคใบจุด นี่ค่ะด้านหลังจะเห็นแบบช้ำๆของคราบโรคอยู่เห็นไหมคะ อันนี้เชื้อยังเดินอยู่นะคะยังมีชีวิตอยู่ฉะนั้น เดี๋ยวเราต้องทำการฉีดยาป้องกันแล้วก็กำจัดด้วยค่ะ แล้วพอเสร็จแล้วใบก็จะแห้งแบบนี้ พอปล่อยเขาไว้ แห้งกรอบไปเลยนะคะ แต่ว่าไม่ต้องกลัวนะคะที่ส่วนเราฉีดยาเราจะเว้นระยะปลอดภัยเพื่อที่จะเก็บให้ลูกค้านะคะเราจะไม่ใช่แบบว่า คือสารพิษจะไม่ตกค้างอยู่ที่ใบแน่นอนค่ะ ค่ะ นี่ค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่มีปัญหาก็คือนี่ ช่วงนี้เขาเป็นช่วงเข้าฤดูหนาวแล้วเขาก็จะมีดอกแล้วก็มีลูกออกมานะคะนี่ค่ะลูก ซึ่งเราไม่ต้องการนะเราก็จะเด็ดทิ้งไปเลย นี่ค่ะ เด็ดทิ้งออกไปเลย หรือว่าจะขายก็ได้นะคะแต่นี้ว่าเราไม่ได้ขายไง คือว่าถ้าเขามีลูกมีดอก มากเนี่ยเขาก็จะไป เลี้ยงลูกเลี้ยงดอกซะหมดนะคะจะไปเลี้ยงลูกแทนเนี่ยดอกอ่อนเห็นไหม เริ่มติดมาอย่างนี้เราก็เด็ดทิ้งได้เลย เด็ดทิ้งไป ไม่งั้นมันจะทำให้ยอดกับใบเนี่ย ใบไม่ใหญ่ นะคะแล้วก็ยอดเนี่ย แตกไม่ได้เต็มที่ เพราะว่าเขาห่วงแต่ไปเลี้ยงลูก ลูกตำลึงดอกตำลึงอยู่นั่นเองค่ะนี่ค่ะ อันนี้เก็บแล้วสังเกตได้ว่าจะเห็นดอกนะคะ ดอกจะขาวเต็มไปหมด นี่นะ นี่ก็ติดลูกอ่อนอีกอะ ลูกโตไวมากค่ะเพราะว่าเราบำรุงทั้งน้ำทั้งปุ๋ยดีใช่ไหมพอเราติดลูกเขาติดลูกดีมากลูกเขาโตไวมากเลย แต่เราไม่ได้เอาเนาะ เก็บไปก็แบบ เอาเด็ดทิ้งไปเลย เนี่ยค่ะดอกเดือกอะไรเงี้ย เด็ดทิ้งไปเลยค่ะ นะคะ นี่คือเก็บไปแล้วเก็บไปประมาณสัก ถ้าวนทุกร่องนี่ก็คือประมาณเข้ารอบสองแหละในการเก็บนะคะ ร่องหนึ่งก็อันนี้ความยาวอยู่ ก็ไม่ได้ยาวมากนะไม่ถึง100 เมตรหรือว่าอะไร ก็ร่องหนึ่งก็เก็บได้เป็น10 ฟโลนะคะ10 ฟโลมันขึ้นอยู่กับขนาดใบและความแก่ของใบด้วยนะ เราจะเก็บยอดอ่อนปนไปกับใบนะคะเป็นตำลึงเด็ดใบนั่นเองค่ะ ผลการตอบรับดีมากค่ะดีมากลูกค้าชอบกันมาก เดี๋ยวต้องปลูกเพิ่มค่ะเพราะออเดอร์เพิ่มแหละตอนนี้ นะคะนี่ค่ะ อันนี้คือเริ่มแตกไม่ทันแล้วนะเริ่มแตกไม่ทันแหละแล้วเนี่ยมีดอก เขาจะเริ่มแตกไม่ทันแหละ เพราะว่าออเดอร์ก็เริ่มมาเยอะด้วย ก็เริ่มแตกไปทันแล้วหน้าหนาวนี่เป็นอะไรที่แบบ คือช่วงวันมันสั้นนะคะทำให้พืชเนี่ย โตช้าด้วย นะ แตกช้าอยู่ พอสมควรฉะนั้นเรานี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ นี่ถ้าเขาไม่มีลูกไม่มีดอกอย่างเช่นต้นเนี่ย คือเราได้ลิดลูกแล้วก็ใบเอ้ยไม่ใช่ลิดลูกแล้วก็ขอว่า ลิดลูกแล้วก็ลิดดอกออกไปหมดแล้วนะคะสำหรับหลุมนี้เนี่ยต้นนี้ค่ะ สังเกตจะไหม ใบเขาจะใหญ่มากเห็นไหมคะเนี่ยใบลักษณะใบเต็มแบบเนี้ยโอ้ยใบใหญ่ ใบใหญ่เท่ามือเลยค่ะเนี่ย คือดีอ่ะอันเนี้ยค่ะน้ำหนักก็ดีด้วยคือเราต้องการแบบนี้ทั้งหมดทั้งแปลงนะคะแต่ด้วยความที่ว่า เราไปเอาเม็ดมาเพาะพลาดตรงนั้นแหละค่ะ เม็ดมาเพาะมันก็เลยมี พวกใบที่เป็นลักษณะเนี้ย ปนมาอยู่ในแปลงนะคะฉะนั้นต้องใช้ ลำต้นเขาในการจิ้มทำพันธุ์จะดีกว่าค่ะแล้วเราก็จะได้พันธุ์ที่นิ่งแล้วก็แน่นอน จะได้ใบใหญ่แบบนี้ตามที่เราต้องการค่ะนี่ ศัตรูของตำลึงก็จะมีเพี้ยอ่อนอีกอย่างหนึ่งนะคะเพี้ยอ่อนนี่จะขึ้นต้นมาได้นี่ก็เพราะว่ามดด้วยนะคะมดเนี่ยเป็นตัวนำพาเลย นะคะเพื่อมาดูดน้ำเลี้ยงหมุนต้นนี่ สังเกตเลยค่ะยอด ใสมากค่ะแตกยอดกันตลอดทั้งแถวเลย นะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เก็บอีกค่ะเก็บทุกวันเก็บทุกวัน แต่ออเดอร์อื่นเนี่ยอะไรก็ยังเก็บอยู่เหมือนเดิมนะคะแต่เขาก็ใบใหญ่นะสังเกตนี่อันนี้ เขาก็ใบใหญ่แต่ว่ามันความน่ารับประทานความน่าทานเนี่ยมันจะสู้ ใบใหญ่ๆเต็มๆอย่างเงี้ยเขาไม่ได้ เนี่ยพวกเนี้ยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวไงก็จะอัปเดตเรื่อยๆนะคะ นี่เป็นโรคนะคะเนี่ยมันทำให้ใบเราเหลืองด้วย เป็นพวกเชื้อรา นะคะโรคใบจุด ค่ะ งั้นเดี๋ยวขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ ขอบคุณมากค่ะ